สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำทุกๆทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มของวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.นะคะเพื่อที่จะดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.คือจัดทำสื่อเพื่อที่จะให้นักศึกษากศน.ได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอบแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพด้วยนอกจากนั้นเราก็คิดถึงนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพจะได้มีโอกาสทบทวนและร่วมกันทำรงค่าภาษาไทยเอาไว้ด้วยกันวิทยากรของเราที่กรุณาค้นหาเรื่องราวดีๆมาให้เราเป็นประจำก็คืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมนั่นเองสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
ดิฉัน เรียกชื่ออาจารย์ไม่ชัดหรือเปล่า
<laughs>
ใจเด็ด ใจเด็ดแต่ดิฉันเดานะคะว่าคนมักจะเรียกอาจารย์ว่าจะเด็ดเพราะว่าเป็นพระเอกคู่กับตาละแม่จันทราแล้วก็ตาละแม่กุสุมานั่นเอง
อ๋อในผู้ชนะสิบทิศเหรอครับ
ใช่แล้ว
อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าวรรณกรรมของยาขอบเรื่องนั้นเนี่ยมีอิทธิพล
มีอิทธิพลกับชื่ออาจารย์
แล้วผู้ฟังที่มีอายุหลายๆแล้ว <laughs> นะครับก็จะอ่านเรื่องนี้ของไม้เมืองเดิมเนี่ยผู้ชนะสิบทิศเนี่ยติดถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็นอกจากจะเป็นวรรณกรรมที่โด่งดังแล้วเนี่ยก็ยังมีคนนำบางส่วนไปแต่งเป็นเพลงอะไรอย่างนี้ครับแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยฟังเพลงฟังแบบจริงจังอ่ะ
ค่ะ ฟ้าลุ่มใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
ดิฉันจำที่คุณนิรุตสิริจันยาเล่นกับคุณนันทวันเมฆใหญ่
อืม ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นตะละแม่กุสุมาน่ะคุณกนกวรรณด่านอุดม
ครับ
แหมพอสอพิญญาออกมานี่คนอยากขว้างจอมากเลย
<laughs>
โอ้สนุกมากตอนนั้นดิฉันเด็กนะคะ
ครับ
แล้วทราบว่าตอนนั้นนะเล่นสดนะ
อ๋อใช่ครับ
ไม่มีถ่ายเอาไว้เลย
ไม่มีครับ
ไขรูแหมไม่มีคนเรียกเจ้าไขรูเลยนะคะมีแต่เรียกไอ้ไขรู
<laughs> อืมครับ
<laughs> สนุกนะคะอาจารย์
ใช่ครับน่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอิทธิพลแล้วบางทีก็อาจจะทราบว่าผมชื่อจริงชื่อใจเด็ดนะแต่ว่าบางทีก็
ค่ะ ชื่อ อยากเรียกอะ
เย้า เย้าเย้าเย้าว่าเป็นใจเด็ดผมก็เรียนตรงๆว่าอย่าให้ผมทำอะไรค้างคาเลยก็ให้มันเสร็จไปละกัน
<laughs> ค่ะ
ไม่งั้นก็จ่ายอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งคนเรามีชื่อเล่นชื่อเรียกอะไรต่างๆมากมายมากกว่าหนึ่งชื่อเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีคนรักใคร่
<laughs> จริงอะเปล่า
จริงครับ
อ๋อเหรอคะว้ายดิฉันดีใจดิฉันมีเกิน2ชื่อ
ครับ แล้วแต่เขาจะเรียกของผมเดี๋ยวนี้ก็ป๋ามั่งลุงมั่งอะไรครับบอกเรียกได้ทุกอย่าง
โอ้โหอันนั้นสรรพนามแล้วค่ะไม่ใช่ชื่อเล่นแล้วค่ะ
อ่าใช่ครับเรียกได้ทุกอย่างครับขออย่างเดียวอย่าเรียกไอ้ก็แล้วกัน <laughs> ชอบแหย่เล่นนะครับแต่ไม่ได้ไม่มีอะไรครับได้ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือความสุขที่เป็นบทนำ
ครับ
เพราะว่าดิฉันจะเรียนคุณผู้ฟังว่า ดิฉันต้องรีบโทรศัพท์ไปเรียนให้อาจารย์ใจเด็ดทราบคุณผู้ฟังที่เคยโทรศัพท์มาเขียนจดหมายไปรษณียบัตรมาโปรดอย่าเข้าใจผิดว่าดิฉันได้ใหม่แล้วลืมเก่ากันนะคะ
อืม
ไม่ใช่
ครับ
แต่ว่านี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสถานีวิทยุศึกษา
ครับ
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากศน.แห่งนี้ ที่ดิฉันไม่เคยคิดฝันว่าจะมีวันนี้ค่ะ
อืม
เล่าเลยนะคะ
และดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
สำหรับดิฉันยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะอาจารย์
คือนอกจากยิ่งใหญ่ผมว่าอาจารย์น่าจะประทับใจ
มากค่ะ
ครับ
ถ้าจะบอกตรงๆนะคะ
ครับ
ดิฉันน้ำตาไหลเลย
โอ้ เยี่ยมมากครับ
ค่ะ
อยากฟังแล้วครับ
อยากฟังแล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังท่านอื่นสัญญาใจกันแล้วนะคะว่าไม่น้อยนะไม่น้อย
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
ค่ะไม่น้อยใจดิฉันใช้คำว่าไม่น้อยนะ
ครับครับ
ที่ดิฉันบอกว่าเป็นประวัติของชีวิตหน้าหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่า เมื่อวันอังคารประมาณเวลาบ่ายโมงนะคะดิฉันก็ได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ดิฉันปล่อยออกอากาศไปช่วงนี้คือ 089 812 8986 089 812 8986 ดิฉันพูดช้าเป็นพิเศษเพราะว่า
<chuckles>
คุณผู้ฟังท่านนี้ท่านบอกว่ากว่าผมจะจดเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ได้เนี่ย3 ครั้งโปรดบอกช้าๆหน่อยครับ
อืม
ผม อายุมากแล้วแต่ท่านใช้คำอีกคำหนึ่งซึ่งดิฉันไม่กล้าที่จะพูดออกอากาศ ดูไม่เคารพท่านนะคะคือท่านโทรศัพท์มาบอกว่าได้ฟังอาจารย์จเด็ดกับพนอเนี่ยคุยกันตอนที่จิวเจียวน้ำมันหมูอะค่ะอาจารย์ก็เป็นเดือนแล้วนะคะ
<chuckles> ครับ ครับ
ที่เราพูดถึง พรรณนาโวหาร
ใช่ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าท่านก็ติดตามฟังเรื่อยๆมาประโยคที่ท่านขอฝากบอกอาจารย์จเด็ดก็คือชื่นชมเอาใจช่วยแล้วก็คนอื่นชมเราสองคนมากแล้วผมก็จะไม่ขอพูดซ้ำอีกทำนองนี้นะคะ
<chuckles> ขอบพระคุณครับ
คือตื่นเต้นมาก
ครับ
ท่านแนะนำตัวว่าเมื่อก่อนผมเป็นผอ.ตัวเล็กๆของกรมวิเทศสหการแล้วต่อมาได้ขึ้นเป็นรองอธิบดีกรมวิเทศสหการเคยมาที่สถานีวิทยุศึกษาสมัยที่มีคนชื่อคุณพา ก็คือผู้ตรวจนภาพงษ์พิพัฒน์สมัยนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ครับ
ท่านมาช่วยก่อตั้งตึกและเครื่องบันทึกเสียงชุดใหม่ของเราที่นี่โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาหลายท่าน
อืม ครับ
เป็นต้นว่าลุงปีเตอร์คิงจาก BBC กรุงลอนดอน
อ๋อ
ลุงบอฟแล้วก็ลุงเนสพวกเราเรียกท่านว่าลุงท่านยิ้มด้วยความภูมิใจเพราะว่าชาวต่างประเทศเขาไม่มีใครที่จะนับญาติกับเขาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
พอพวกเราเรียกท่านว่าลุงบอฟลุงเนสท่านก็จะแบบมีความสุขมาก
เออ
ท่านเป็นฝรั่งที่พยายามเดินเข้ามาแล้วให้เราคุยด้วยโอ้ยพนอภาษาปากีสก็แย่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอรองอธิบดีท่านพูดเช่นนี้ดิฉันก็บอกอ๋อ
<chuckles>
ลุงเนสเนี่ยเป็นคุณครูของดิฉันด้วย ก็เลยได้ย้อนภาพความหลังสมัยที่ก่อตั้งอาคารแห่งนี้เมื่อปี
อืม
2524 และเริ่มเปิดทำการปลายปี 2526 ท่านก็ฝากความระลึกถึงผู้ตรวจนภาพงษ์พิพัฒน์ซึ่งดิฉันได้โทรไปเรียนให้ท่านได้ทราบแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ขออนุญาตนำเบอร์โทรศัพท์ไปให้ผู้ตรวจนภาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่อาจารย์จเด็ดได้รับพร้อมๆกับดิฉันก็คือความเมตตากรุณาที่รองอธิบดีธงชัยท่านชื่นชมเอาใจช่วยและบอกว่านี่ถ้าผมยังอยู่ในราชการและมีอำนาจลงนามผมจะให้คุณสองคนไปดูงานที่ต่างประเทศ
โอ้ขอบพระคุณครับ <chuckles>
เพื่อที่จะได้นำกลับมาทำงานได้ใกล้ชิดแล้วก็ดียิ่งกว่านี้อีกซึ่งที่ทำอยู่นี่ก็ดีแล้ว
อืม ครับ เป็นไงครับ
กราบขอบพระคุณเป็นที่สุดค่ะ
ครับเช่นเดียวกันครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ท่านก็บอกว่าที่ผมต้องใช้วิธีโทรศัพท์เพราะว่าไม่ได้เขียนจดหมายมาหลายปีแล้ว
อืม น่าปลื้มมากเออ
ดิฉันมีความสุขนะคะแล้วก็สู้ตายค่ะนี่ภาษาวัยรุ่นนะคะแต่ถ้าจะเรียนท่านก็จะบอกว่าดิฉันจะตั้งใจทำงานไม่ให้ยิ่งหย่อนกว่าที่เคยทำแต่จะพยายามพัฒนารายการให้มากยิ่งขึ้นแต่ประโยคหนึ่งที่ท่านถามและอาจารย์ใจเด็ดต้องตอบ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ท่านบอกว่าผมตกใจ ว่าคือคำพูดทั้งหมดถ้าดิฉันพูดอะไรคลาดเคลื่อนกรุณาอภัยด้วยนะคะท่านบอกว่าผมเป็นห่วงนักศึกษากศน.ว่าเดี๋ยวนี้ข้อสอบมันยากขนาดนี้เชียวหรือ
อ๋อ
ดิฉันก็เลยเรียนไปว่ามันระดับนี้จริงๆเพราะว่าดิฉันกางหลักสูตรออกมา
<chuckles>
แล้วเคยออกข้อสอบบางชุดของนักศึกษากศน.ทั้งประถมม.ต้นม.ปลายที่เป็นการเทียบระดับและก็เคยไปออกข้อสอบของบางองค์กรมันยากระดับนี้จริงๆค่ะ แล้วอาจารย์ใจเด็ดก็เลยกรุณาทั้งค้นทั้งคว้าทั้งหาทั้งเขียนเอามาเป็นตัวอย่างให้มากที่สุดเพื่อให้นักศึกษากศน.ได้รู้จักได้เห็นตัวอย่างได้คิดได้วิเคราะห์ตามไปด้วยอาจารย์ต้องตอบท่านแล้วค่ะ
ครับเรียนท่านรองอธิบดีที่เคารพนะครับคือเรื่องที่ท่านกำลังกังวลเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะยากนะฮะแต่ในความรู้สึกของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับสมัยที่ท่านเรียนสมัยที่ผมเรียนนี่แหละหรืออาจารย์พนอเรียนเนี่ยเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าในสมัยนั้นนะเขาไม่ได้แบ่งอะไรให้มันมากมาย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยตามหลักสูตรเนี่ยแบ่งเป็นสาระซึ่งท่านคงทราบดีอยู่แล้วคราวนี้หลายๆสาระที่เรามีอยู่5สาระอ่านเขียนฟังเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแค่ฟังอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เขาจะมี
ดู
ดูพูดนะเอามารวมอยู่ในสาระนั้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นหลักภาษาแล้วก็สาระสุดท้ายคือวรรณคดีวรรณกรรม
ค่ะ ค่ะ โอ้มันเปลี่ยนเยอะขนาดนี้
ครับคือจัดให้เป็นหมวดหมู่คราวนี้เมื่อจัดเป็นหมวดหมู่เนี่ยเราก็จะพบว่าเวลาเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนหมดนะครับอย่างเช่นสมัยก่อนวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยเราก็เรียนแต่ของเก่าปัจจุบันนี้วรรณกรรมรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างกรณีซีไรต์อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้หนังสือใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเมื่อกว้างขึ้นเนื้อหากว้างขึ้นข้อสอบก็ต้องตามไปเพราะฉะนั้นความยากก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เรียนหรือว่าเราไม่รู้เท่าทันเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็นนักศึกษากศน.หรือว่านักเรียนในระบบโรงเรียนเนี่ยเขาจะตามทัน
ค่ะ ค่ะ เขาจะเรียนแบบนี้จริงๆดิฉันก็เรียนท่านไปเช่นนี้เหมือนกันค่ะว่าดิฉันนำหลักสูตรของกศน.มาเลยนะคะ
แบบนี้เลยเขาจะเรียนแบบนี้ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปเทียบกับของนักเรียนในระบบโรงเรียนด้วย
การศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ออกนอกกรอบเลยเพียงแต่ว่าความเข้มข้นที่เราพยายามจัดให้
ครับ
แล้วก็จะใช้คำว่าบูรณาการก็แล้วกันนะคะเราเริ่มปูพื้นฐานตั้งแต่ขั้นต้น
ครับ
พอครบเรื่องของกระบวนการหลักภาษาที่น่าจะครบของม.ปลายแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มแตกไปตามสาระต่างๆแต่เราไม่ทิ้งดึงตรงนั้นมาย้ำ
ครับ
แถมตรงนี้ให้แล้วก็ด้วยความที่ดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกก็หยิบเอาประสบการณ์เหล่านั้นที่เคยได้รับได้รู้ได้เรียนและเห็นหรือทำด้วยตนเองเนี่ยมาเติมเต็มให้ในจุดที่ดิฉันเชื่อว่าภาพเหล่านั้นบัดนี้มันจางหายไปเกือบหมดแล้ว
ครับคือถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราจะมองในแง่ว่าเราเป็นเกษตรกรนะครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
ชาวนาในสมัยก่อนนี่ก็คือข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
มีความรู้มีความเข้าใจมีประสบการณ์เก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ชาวนาปัจจุบันนี้ข้าวอย่างเดียวพอไหมครับเนี่ย
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับสมัยก่อนเนื้อหาวิชาเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ผมเรียนเนี่ยลึกซึ้งมากเลยมาคดีนี้เรียนเยอะมากยาวมากแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับตัดเอามานิดนึง
เอามาตอน
อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็ข้อสำคัญก็คือยังบอกซะอีกว่าตรงนี้เพราะเนี่ย ผมก็เลยบางทีก็เลยดูขัดใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนท่านว่าจริงๆแล้วเนื้อหาในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะน้อยเนื้อหาแต่ลึกแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื้อหาเนี่ยกว้างแต่ผิวเผิน
ค่ะ ค่ะใช่
เท่านั้นเอง นะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ดิฉันได้ทราบจากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าเด็กที่เรียนคณะมนุษยศาสตร์เอกวรรณคดีไทยเมื่อก่อนเรียนจบเล่มโตๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้เด็กๆไม่ได้มีโอกาสเรียนเช่นนั้นอีกแล้ว
ใช่ครับ
จะแตะแบบที่อาจารย์ว่านั่นแหละค่ะแต่ว่าบางทีจะมีการสั่งให้ไปอ่านเพิ่มหรือเด็กสนใจต้องไปเติมเอาเอง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงทางวิชาการที่เกิดขึ้นดิฉันกับอาจารย์ใจเด็ดคงไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นไปมากกว่านี้
<laughs>
นอกจากจะขอทำหน้าที่ว่าเราจะช่วยนักศึกษากศน.เพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยพลาดโอกาสทางการศึกษามาแล้วไม่ว่าจะเพราะฐานะเพราะสุขภาพอนามัยหรือความจำเป็นใดๆดิฉันได้ออกพบนักศึกษากศน.ค่อนข้างเยอะจะเห็นภาพที่แท้จริงและยิ่งถ้าอยู่บนดอยอยู่ในเรือนจำอยู่ในเกาะ
ครับ
อยู่ในถิ่นทุรกันดารก็จะยิ่งมีโอกาสเนี่ยน้อยลงน้อยลงแต่ถ้าเป็นในเมืองเขาจะได้โอกาสดีที่บางทีครูประจำกลุ่มก็จะเชิญวิทยากรเฉพาะวิชามาสอนให้
ถูกครับ ครับ
แล้วก็มีสื่อพร้อมมูลที่จะใช้เองแต่คนที่อยู่ไกลๆและฐานะไม่ดีก็คงเหมือนสมัยที่ดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากเธออ่านเอาเอง
ครับพอพูดถึงตรงนี้ก็เลยนึกได้ว่าเมื่อก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยก็ได้คุยกับอาจารย์พนอเรื่องของต้นฉบับอาจารย์พนอครับที่เราเคยคุยกัน
ค่ะ
คือตอนนี้ผมกำลังประสบปัญหาและผมเชื่อว่าคุณครูภาษาไทยหลายๆคนรวมทั้งอาจารย์พนอก็ประสบปัญหาว่าเราหาต้นฉบับที่แท้จริงไม่ได้เพราะฉะนั้นรายการต่อไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าผมกับอาจารย์พนอเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อหาบางอย่างที่ได้ออกอากาศในรายการไปแล้วแต่ว่าจะย้อนไปบางจุดบางเรื่องยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมไปหาสุภาษิตสอนหญิงมาปรากฏว่าอาจารย์พนอกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะจะถูกไหมไม่ถูกก็เลยไปค้นมาปรากฏว่า
ไม่ได้ไม่ไว้ใจอาจารย์ใจเด็ดนะแต่ว่าดิฉันจะต้องทำงานต่อในชุดสุภาษิตสอนหญิงด้วย
อ๋อเข้าใจผมเข้าใจตรงนั้น ใช่ครับ
ก็เลยถือโอกาสว่าเมื่อวันพุธที่15 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ดิฉันไปงานเสวนาทางวิชาการสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระประทีปแห่งประวัติศาสตร์ไทยมา
ครับ
ดิฉันก็เลยถือโอกาสไปขอยืมตัวอย่างต้นฉบับจากห้องหนังสือหายากเอามาเทียบทีละบทเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เทียบทีละคำเทียบทีละตัวเลยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าโอ้ใจหายอะ
ครับ
มันผิดเยอะ
ใช่เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะต้องมีการแก้เมื่อถึงเวลาอันสมควร
ค่ะ
คือพอพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บพอนึกได้ก็จะขอแก้ให้ถูกต้องนะครับคราวนี้ถามว่าครูผิดได้ไหมก็ผิดได้นะครับคราวนี้วิธีการทำงานเนี่ยเราก็จำเป็นต้องอิงเหมือนอย่างกับเราเคยคุยกันว่าถ้าเราต้องการจะรู้จักว่าคำที่ถูกต้องเนี่ยควรจะอิงจากอะไรเราก็จะอิงจากพจนานุกรม
พจนานุกรมค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นวรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาว่าเราไม่ทราบจะไปเอาต้นฉบับของดั้งเดิมตรงไหน
ก็คือหอสมุดแห่งชาตินี่แหละเป็นหลักใหญ่เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรตลิ่งชัน
ครับ
ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยปล่อยลงเน็ตเยอะแล้วนะคะ
ครับ นี่แหละครับตรง
ปล่อยลงเน็ตเยอะแล้ว
ครับ
แล้วก็หนังสือเล่มสุภาษิตสอนหญิงที่ดิฉันไปค้นมาแล้วได้รับความกรุณาจากหัวหน้าห้องเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็หยิบฉบับที่ประทับตรากรมศิลปากรมาให้
อืม
ซึ่งข้างในเนี่ยไม่ได้วางรูปแบบแผนผังคำประพันธ์เหมือนที่เราบังคับให้เด็กๆท่องนะคะ
ครับ
เพียงแต่เรียงเว้นวรรคบางทีวรรคหนึ่งเนี่ยฉีกเป็น2บรรทัดก็มี
ครับ
แต่ที่ดิฉันเป็นกังวลมากที่สุดก็คือคำและใจความแค่นั้นเองก็เลยไปเทียบคำเหล่านั้นทีนี้ถามว่ามีเก่ากว่านี้อีกไหม
อืม
เจ้าของห้องบอกว่ามีเก่ากว่านี้อีก
ครับ
แต่ว่าเล่มนี้ประทับตรากรมศิลปากรแล้ว
อา ครับ
ก็น่าจะเป็นคำตอบว่าชำระแล้วถึงจะพิมพ์แจกในงานศพก็ตาม
ครับ
ดิฉันก็เลยคิดว่านี่คือคำแนะนำส่วนหนึ่งที่จะบอกเพื่อนครูค่ะ
ครับ
ว่าโปรดอย่าเชื่อเน็ตเพราะไม่มีกองบก.ใครจะกรุณาเมตตาไม่อุเบกขาพิมพ์ให้ก็ไม่ทราบแหละแต่ว่ามันผิดเยอะมากเลยสุภาษิตสอนหญิงที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้บทใดก็หอสมุดแห่งชาติค่ะไปขอสอบทานที่นั่น
ครับ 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 ครับ
และวรรณคดีวรรณกรรมทุกเรื่องที่จำเป็นต้องเอามาอ้างอิงนะคะอย่าเชื่อเน็ต
ครับ
อันนี้ไม่ได้ตำหนิเขาเพียงแต่ว่าเขาก็ทำงานช่วยเราแล้วนั่นแหละระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราต้องอ้างอิงต้องไปที่หอสมุดแห่งชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยดิฉันกับอาจารย์ใจเด็ดจะตามไปแก้ย้อนหลัง
ครับ
แล้วถ้ามีการพูดถึงวันข้างหน้าก็จะเป็นตามต้นฉบับที่ดิฉันไปเทียบมา
ครับ อ้าวเพราะฉะนั้นขอตรงนี้นะครับขอผ่านรายการเลยแฟนรายการท่านใดหนึ่งก็คือพอจะบอกได้ไหมว่าแหล่งของต้นฉบับที่แท้จริงของหนังสือวรรณคดีวรรณกรรมต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากในห้องสมุดเนี่ยถ้าใครมีต้นฉบับอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
เราจะขอถ่ายเพราะว่าขณะนี้สำนักพิมพ์เองไม่พิมพ์หนังสือประเภทนี้แล้วหรือเมื่อสมัยก่อนผมเคยซื้อที่หอสมุดแห่งชาตินี่แหละครับมีขายแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม
ค่ะ มีบางเล่มค่ะ
ใช่ไหมฮะไม่ครบ
ค่ะ มีบางเล่ม
คราวนี้ ทำไมเราจึงต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไขให้ถูกต้องเพราะว่าทุกวันนี้จะเพี้ยนไปเรื่อยๆแล้ว เห็นไหมครับเหมือนอย่างที่ผมเอามาออกรายการเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้สอนวรรณคดีและวรรณกรรมเพียงแค่เอามาเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับอาจารย์พนอ
ค่ะใช่ใช่
แต่พออาจารย์พนอกุณาค้นว่าตัวถูกมันคืออะไรผมว่าเราควรจะพูดแต่เรื่องที่ถูกมากกว่า
มันแน่นอนนะคะ
นะครับ
ก็เอาเป็นว่านี่คือข้อคิดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะคะบางทีเนี่ยถ้าเราอ่านปุ๊บคนที่เรียนวรรณคดีมาแล้วก็แต่งคำประพันธ์เป็นเนี่ยก็จะแก้ไขกันไปได้เลยล่ะโดยพื้นฐานว่าต้องผิดแน่ๆ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าคนรุ่นใหม่เขาไม่เข้าใจอาจารย์ใจเดช
ใช่ใช่ครับ
ดิฉันจำคำแม่นเลยว่ามันมีวรรณคดีเก่าที่เป็นประวัติศาสตร์ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกรีธาทัพผ่านแม่น้ำโขงขอไข่งองู
โง่ใช่ครับ
แต่คนปัจจุบันพิมพ์ว่าแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง อ่า
เนี่ยค่ะ
ครับ
ชื่อเก่าอยู่ตรงไหนในแผนที่เดิมเราไม่ทราบ
ครับ
แต่ไปใส่เป็นแม่น้ำโขงความหมายเพี้ยนเลยนะคะ
ผิดเลยครับ
พระองค์ท่านคงไม่ทรงกรีธาทัพไปริมฝั่งแม่น้ำโขงแน่นอน
<chuckles> ใช่ครับ
มันจะอ้อมไปพม่าเกินไป
ครับ
นะคะยกตัวอย่างเช่นนี้เป็นต้น
อ่า
เอาล่ะค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์ใจเด็ดเตรียมตัวอย่างอธิบายโวหารร้อยกรองมา
ครับ
ผลงานสามัคคีเพศคำฉันของนายชิดบุรทัศน์
ครับ
ดิฉันก็ขอทำหน้าที่อ่านนะคะ
ครับ
พึงมันระยาตยึด สุประพฤติสงวนพันธ์ หรือฤทธิสยาอันอุปเฉททไมตรี ดังนั้นณหมู่ใด ผิบ่ไร้สมัครมี พร้อมเพรียงนิพัทนี ระวิวาทระแวงกัน หวังเทินมิต้องสงสยคงประสบพลัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตกอบทวิการ ใครเล่าจะสามารถมณอาจระรานหาร หักล้างบ่แหลกลานก็เพราะพร้อมเพราะเพรียงกัน ป่วยกล่าวอะไรฝูง นรสูงประเสริฐคลัน รือศัพท์พสัตอัน เฉพาะมีชิวีครอง แม้มากผิกิ่งไม้ ผิว่าใครจะใคร่ลอง มัดกำกระนั้นปองพลหักก็เต็มทน เหล่าไหนผิไมตรีสละลี้ณหมู่ตน กิจใดจะขวายขน บ่มิพร้อมมิเพรียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขทั้งเจริญอัน มวลมาอุบัติบัน ลุชไหนบ่ได้มี ปวงทุกข์พิบัติสันพพยันตรายกลี แม้ปราชญ์นิยมปรี ติประสงค์ก็คงสม ควรชนประชุมเช่น คณะเป็นสมาคม สามัคคิปรารม พระนิพัทธรำพึง ไปมีก็ให้มี ผิว่ามีก็คำหนึ่ง เนื่องเพื่อพิโยจึง จะประสบสุขาลัย เชิญอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
ครับ ไม่ได้แกล้งหรือว่ากระทบกระเทียบประชดประชันใครนะครับ แต่ยกสามัคคีเพศมาให้เนี่ย อาจารย์พนอว่ายุคนี้เป็นอย่างนี้ไหมครับเนี่ย
ยุคนี้เป็นเช่นนี้แล
<laughs> คือไม่ถึงกับพูดกันภาษาแรงๆหน่อยก็คือไม่ถึงกับเลวร้ายนักแต่
แต่ว่า
ครับ
มันดูเหมือนจะทุกหย่อมย่าเลย ที่มันมีอะไรไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ใช่ไหมคะอาจารย์ดิฉันใช้คำนี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้
อย่างเราจะทำขนมสักอย่างหนึ่งนี่ต้องผสมแป้งให้มันเข้ากับส่วนผสมอื่นๆจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
ตอนนี้มันดูเรายังเขี่ยแป้งออกมาได้เขี่ยไข่ออกมาได้เขี่ยน้ำตาลออกมาได้ยังไงก็ไม่ทราบแล้วค่ะ
<laughs> ครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูว่านายชิดบุรทัศน์เนี่ยแต่งสามัคคีเพศคำฉันขึ้นมาเนี่ย เป็นเพราะว่าในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 ตอนนั้นนะมีข้อครหามากเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารราชการอะไรของรัชกาลที่ 6 นะครับ
ค่ะ
นายชิดก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราสามัคคีเนี่ยทุกอย่างก็จะดีหมด แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับชาติบ้านเมืองมากเท่าไหร่นะ ผมว่าเกี่ยวกับคนมากกว่า สามัคคีเพศนี่ชี้ให้เห็นเลยว่าคนเราเนี่ยถ้ามีอคติไม่ลดทิฏฐิมานะเลย ทุกอย่างมันก็วุ่นวายไปหมดเลย ก็เลย
ฉันดีฉันเก่งฉันเลิศ
ใช่ครับ ก็เลยถือโอกาส อันนี้เป็นตัวอย่าง คือผมก็นั่งคิดอยู่นะว่าเอ๊ะ
<laughs>
อธิบายโวหารเนี่ยจะเอาอะไรดีนะ ก็นึกถึงว่าอย่างน้อยที่สุดเลยก็คือ เผื่อว่าคนฟังมีโอกาสอำนาจวาสนาที่พอจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ก็ฟังเราจะได้ไปแก้ คือจริงๆแล้วคนเราคิดได้ต่างได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
คิดต่างได้ แต่ว่าทำไมครับ
ต้องช่วยเอามุมที่ดีที่ไปด้วยกันได้อะ
ใช่ครับ
มาปรองดอง
ใช่ครับ
แหมดิฉันใช้คำสูงอีกแล้วเนาะ <chuckles>
ใช่ครับประวัติศาสตร์ก็สอนเราเยอะนะครับ มีสำนวนที่เห็นชัดเจนมากเลย แล้วมันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง จับให้มั่นคั้นให้ตาย
หมายความว่าถ้ารู้ว่าเขาทำอะไรไม่ชอบมาพากล
ครับ
ต้องหาทางหาหลักฐานมามัดให้อยู่หมัด
ใช่ครับ
ถูกหรือเปล่าคะ
เหมือนใช่ครับ อีกสำนวนหนึ่งอาจารย์พนอครับ
ค่ะ
ประเพณีตีงู
ให้หลังหัก
มันก็มักทำร้ายเมื่อภายหลัง
ก็งูตัวมันยาวๆอาจารย์ไปตีข้างหางมันพอมันหลังหักปุ๊บหัวมันก็วกฉกวับเข้ามาเลยสิ
<laughs> ความหมายก็เหมือนกับจับให้มั่นคั้นให้ตายอ่ะคือเอาทีเดียวให้อยู่หมัดเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ได้นอกเรื่องนะ
ครับ
เพียงแต่เขาบูรณาการ
นะครับ ผมเห็นว่าตรงนี้เริ่มจะชี้
นำมาเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับเริ่มจะอธิบายแล้วว่าพึงมารยาทยึดสู่ประพฤติสงวนพักจริงๆเขาเขียนว่าสงวนพันนะแต่ว่าอาจารย์จะเห็นได้ว่าคอควายกะลันพักแปลว่าอะไรครับ
พรรคพวก
พักพวกนี่แหละ
แต่เขาการันที่คอควายก็ต้องอ่านพัน
ครับแต่ว่าบางตำราไม่มีคอควายกะลันนะอาจารย์พนอ
อ้าว
เนี่ยซึ่งโดยความหมายแล้วเนี่ยก็คือการอยู่กับกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มของเราเนี่ยนะครับเราต้องมีมารยาทในการที่จะทำตัวสุประพฤติแปลว่าอะไรครับ
ประพฤติดี
ต้องทำให้ดีคืออยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยต้องทำตัวให้ดี
ทำตัวดีๆ ก็คือมีมารยาท
มารยาทที่ว่าคือ
ยึดมารยาทกฎเกณฑ์ของสังคม
นะครับคือกลุ่มว่ายังไงก็ว่าตามนั้น
ค่ะ
วันนี้เขาใส่เสื้อเขียวก็เขียวกับเขา
ค่ะ
วันนี้เขาเกงานก็ต้องเกกับเขาถูกไหมอ้าวไม่งั้นจะมีคำว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตา
อ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้ว ต้องหลิ่วตาตามดิฉันคิดว่าต้องแยกเป็นสิ่งที่มันดีและไม่ดีนะคะ
ครับ
ถ้าอะไรไม่ควรที่จะปฏิบัติมันก็ไม่ควรนะคะอยู่เฉยๆบ้างก็ได้
เอาล่ะนะครับ บอกว่าสิ่งที่ดีงามที่ควรจะทำในกลุ่มก็คือรื้อริษยาอัน รื้อริษยาแปลว่าอะไรครับ
รื้
รื้อ
อข้าวรื้อของ
ก็คือทิ้งความอิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับอุปเฉทไมตรี อุปเฉทแปลว่าอะไรฮะอุปเฉทแปลว่าการตัดหรือว่าการรอนตัดรอนไมตรี
ริดรอนไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อตัดรอนริดรอนไมตรี
คือความอิจฉาริษยาที่ทำให้ไมตรีมันหายไปเนี่ย
อ๋อ
คุณหยุดซะ
อ๋อ
นะครับ
รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ
ครับตรงนี้ในสังคมไทยเราเนี่ยต้องเลิกแล้วก็มันจะเลิกได้ก็ต่อเมื่อสื่อที่เป็นสิ่งที่เป็นบันเทิงทั้งหลายอย่างต้องไม่มีคือ
ค่ะ เดี๋ยวเขาบอกไม่มีตลาดอาจารย์ลองดูสิคะว่า
โอ้ ก็จะแปลกเนาะ
ผู้ธุรกิจที่เขาสนับสนุนรายการพวกนี้ ตอน
ถูกครับ
ที่มีคนเห็นตารางออกอากาศของวิทยุศึกษาเขาบอกโอ้โห ยังมีวิทยุศึกษาอีกสถานีเดียวนะที่มีดนตรีไทยประจักษ์ชัดอยู่หลายช่วง
อืม ครับ
เพราะเราไม่มีโฆษณาไงคะ
ครับอ้าว นะครับขออีกบทหนึ่งนะครับขออีกบทหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
ดังนั้นนะหมู่ใดพิบ่ไร้สมัครมี พร้อมเพรียงนิพัฒนีระวิวาทระแวงกัน นิพัฒเนี่ยแปลว่าเนืองเนืองทำต่อเนื่องทำไปตลอดนะครับก็คือ ถ้าหากคุณจะให้กลุ่มของคุณหรือบุคคลหมู่ใดกลุ่มใดก็ตามแต่เนี่ยนะครับให้มีความสมัครสมานกัน แล้วสิ่งหนึ่งก็คืออย่าระแวงกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับคนเราเนี่ยที่ทะเลาะกันเพราะระแวงกัน
ค่ะ
อ้าวผมว่าเอาแค่2บทเนี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวรายการคราวหน้าเราค่อยมาต่อเพราะว่ามีจุดที่จะต้องคุยกันหลายจุดทีเดียว
ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ขึ้นต้นเอาไว้นะคะแล้วก็คุณผู้ฟังคิดต่อไว้ก่อนรายการคราวหน้าอาจารย์ใจเด็ดจะเฉลยที่เหลือจนจบทั้งข้อความในฉันที่ยกมาวันนี้ อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อนพบกันใหม่รายการคราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ